สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ในไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ ชื่อว่าท่านเล็ก จังนะครับนะครับ เปิดเป็นม้าโยงขวานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จังหวะนี้ก็ขึ้นเป็นม้า น่าจะเป็นทรงม้าเทียมนะครับ ทรงนี้นะครับ แต่ยังไม่บ่งบอกนะครับม้าตัวซ้ายมือเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่บ่งบอกว่าจะเป็นเทียมหรือไม่เทียมนะครับ ขยับขุนมา ต่อสู้มาตำแหน่งนี้เปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นเบี้ยคู่กลางนะครับ สู้กับม้าโยงขวาครับ เปิดตำแหน่งนี้มาก็เอาเรือมากดไว้ก่อนครับ กินตัดมาก็กินตัดขึ้นไปนะครับ กินฉีกมาก็เป็นรองหนึ่งตัวนะครับเป็นเบี้ยฉีกขึ้นไป ครับ เอาเบี้ยค้ำขึ้นไปก่อนนะครับ โยกม้าขึ้นไปเป็นม้าซ้าย ตีเบี้ยคู่ก่อนครับ ป้องกันโคนนะครับ อืม โดนทิ่มมานะครับ เอาโคนขึ้นไปไม่ดีนะครับ ดีที่สุดนะครับ ก็ไม่อยากเปิดเปิดศึกทางด้านปีกขวานะครับ ก็สงบศึกไปเลยครับนะครับ ทิ่มเบี้ยใส่โคนดีกว่านะครับ ทิ่มเบี้ยใส่โคนขึ้นไป ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็เป็นรองเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ โยกม้าขึ้นไปในตำแหน่งม้าซ้ายนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ชอบเล่นม้าซ้ายนะครับ ม้าซ้ายครับ โยกขึ้นไป เอาม้าโยกขึ้นไปทางด้านปีกขวา เอาม้ามาต่อเราซะงั้นนะครับ อืม กินเบี้ยครับ กินเบี้ย ขอเบี้ยคืนครับ อ๋อ โดนเสียเบี้ยตรงตำแหน่งโน้นนะครับ ก็กินเบี้ยตำแหน่งนี้ครับนะครับ เปิดลุกไม่ได้นะครับ หลบขุน หลบขุนคู่ต่อสู้ เดินไวนะครับ นะครับ เดินไวกว่าไก่เก้าฟ้าเยอะนะครับ ตอนที่จบเกมแล้วนะครับ เป็นรองถึงห้านาทีกว่าๆนะครับ จังหวะนี้เอาเรือมาจับกินเบี้ย อืม เอาโคนไปไล่ม้าครับ เอาโคนไปไล่ม้า ม้าหลบมานะครับ ถ้าเสียเบี้ยตัวหน้าโคนเนี่ยก็ จะเป็นรองเบี้ยถึงสองตัวนะครับ จังหวะนี้เม็ดมีปัญหาครับ อือหือ คู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับ ใช้ได้จริงๆนะครับ ก่อกวนครับม้านะครับ ไก่เก้าฟ้าต้องใช้เวลาคิดไต่ตรองสักนิดนึงนะครับว่า เราจะปักเม็ดไปไล่โคนเราก็โดนกินสองหนึ่งอีกนะครับ อืม เสียยุกเสียยับนะครับ ก็เอาขุนไปผูกดีกว่าครับนะครับ ตัดสินใจนะครับ จริงๆอยากขึ้นฝั่งนู้นมากกว่าครับ ตำแหน่งนี้โดน โดนไล่ครับ โดนไล่ โดนไล่ โดนไล่จับกินโคนก็ปักเม็ดขึ้นไปใส่เลยนะครับ ได้คืนสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ อือหือ โอ้โห ม้าตัดเลย เอาม้าตัด เราก็เอาโคนกิน เอาโคนกินขึ้นไปครับนะครับ โดนรุกนะครับ โดนรุก อืม เอาขุนถอยกลับมานะครับ เอาโคนมาปักไล่ม้าเราอีก อือหือ เป็นรองสองนาที สามนาทีกว่าๆแล้วนะครับ อืม จังหวะนี้นะครับ ต้องยอมเสียม้าตัวหนึ่งครับยอมเสียม้าตัวหนึ่งถอยม้ากลับมานะครับกลับมานะครับ กลับมาแถวแปดโอ้ยทำไมหมากเตี้ยจังนะครับโดนกดเรืออีกนะครับ กดเรือก็ ขึ้นขุนนะครับ ขึ้นขุนหลบม้านะครับหลบม้าก่อนกันไม่ยอมเสียแล้วนะครับเอาเรือมากินม้าเราเหรอ อืมกินก็กินครับนะครับ กินกันโอ้โหกองทัพเบี้ยเยอะเหลือเกินนะครับ ไปครับ ดีที่สุดนะครับ เดินหน้าต่อไปนะครับเอาคนเดินไปจับกินเบี้ยก่อน เอาเรือมาผูกนะครับ เอาเรือมาผูกม้าเดินยากมากนะครับ โยกม้าไปทางด้านปีก โยนขึ้นไปเลยนะครับแน่ ที่เรียกว่าจะโยนไปทางโยกไปทางด้านปีกขวานะครับ เสร็จแล้วก็เอาม้าไปลงไปลงลงหน้าเม็ดนะครับลงบ่อนะครับอ่าไปยืนโกโก้นะครับ เอาขุนมาในตำแหน่งนี้เอาเรือขยับเรือมาหนึ่งตาได้ไหมนะครับขยับเรือมาหนึ่งตานะครับ เปิดจะได้ลงได้ลุกนะครับคู่ต่อสู้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับอืมเรตติ้งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็แค่พันหก พันหกหน่อยๆนะครับนะครับ ไม่อยากให้สูงกว่านี้นะครับ ถ้าพันเจ็ดพันแปดเคยสูงถึง สองพัน นะครับหาคู่เล่นยากนะครับ จับคู่ยากครับตำแหน่งนี้ก็รุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับ อืม กดครับ กดก่อน คู่ต่อสู้ไม่ยอมนะครับ เรามีตำแหน่งรุกคาดนะครับคู่ต่อสู้รู้ทันก็เอาเรือกลับมารุกครับ นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ต้องยอมแลกม้ากันก็ดีนะครับแลกม้าแลกม้า อืม หมดม้า ก็ยอมไปนะครับขึ้นขุนนะครับเอาเรืออีกลำมาใช้งานนะครับ หมดม้าแต่เราอย่าลืมอย่าลืมไปนะครับว่าเรายังมีเรือสองลำนะครับจังหวะนี้จะหงายเบี้ย เอาเรือมาซ้อนกันไว้นะครับ โอ้โหโดนโดนโดนไล่ครับโดนไล่ก็กินเบี้ยแลกเรือไปเลย ครับตัดกำลังนะครับ ขาวไม่เอานะครับคู่ต่อสู้ของเรา อืมถ้ายืดเยื้อต่อไปนี่ ไก่เก้าฟ้าจะแพ้เวลาแน่ๆนะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับดันโคนขึ้นไป อยากหงายก็ให้หงายนะครับ หมุนโคนมาในตำแหน่งนี้อืมมาป้องกันขุนนะครับ ลุกเป็นหนึ่งทีก็ไม่มีประโยชน์ครับดันโคนขึ้นไปนะครับสีขาวหงายเบี้ย ต่อโคนไปเลยครับนะครับทำลายสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ไม่ต่อกับเราอีกอืมไหลโคนมาก็รุกไปหนึ่งทีครับ ถอยเม็ดไป เราก็เอาเรือมาจับกินเบี้ยนะครับจับกินเบี้ยริม โคนเรามีปัญหาอีกแล้วนะครับ โคนมีปัญหาก็ดันขึ้นไปตรงๆครับ ดันขึ้นไป ก็จะม้วนกลับมานะครับจังหวะนี้ ลุกหนึ่งที ลุกหนึ่งทีครับ ถ้าเอาโคนมาปิดอ่าไม่ปิดนะครับหลบขุนก็ กินครับ อืมโอ้โคนโคนฟรีลืมนะครับโอ้โห กินเบี้ยครับ อืมเดินอะไรของเรานี่นะครับ ถอยเม็ดกลับมานะครับ เอาเรือไปกดนะครับ ถอยเบี้ยมาผูกก็ ถอนเรือครับถอนเรือครับ เดินไวนะครับกลัวเวลาจะหมดเหลือหกนาทีครับก็ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมกินโคนนะครับโอ้โห ตั้งใจจะกินโคนครับแต่มือไวไปนิดนึงครับลุกไปหนึ่งทีนะครับ อืมทำไงจะเจาะได้ครับเนี่ยเอาเรือออกมานะครับ ดันโคนขึ้นไป ดันโคนมาผูกครับ นะครับ จะไหลโคนมาไง นะครับ จะไหลโคนมา เรือลำนี้ไปทางนี้ไม่ดีแล้วครับไปทางนู้นครับไปซ้อนเรือต่อเรือ เอาเรือไปต่อเรือเลยนะครับ เอาเรือไปต่อเรือ อืมเรือไปต่อเรือดีกว่าครับนะครับเอาเรือมาลุก ถ้าหลบขึ้นไปโดนลุกจนถอยลงมาครับนะครับ โคนไหลลงมาแล้วนะครับก็เอาเรือ ไปไว้ที่หน้าโคนนะครับ นะครับ เราจะซ้อนเรือนะครับเราจะซ้อนเรือนะครับ เราจะเอารุกสองทีจนนะครับแต่เราต้องไปซ้อนเรือก่อนครับโดนกินเบี้ยครับโดนกินเบี้ยก็เอาเรือไปซ้อนครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับอ่าจังหวะนี้ก็ติดโคนครับนะครับคู่ต่อสู้ต้องรุกอย่างเดียวนะครับอ่ารุกแล้วก็กินเลยครับถอยมารุกนี้กินเลยนะครับ คู่ต่อสู้ต้องรุกอย่างเดียวนะครับนะครับ จังหวะนี้ครับอีกทีเดียวจนนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงเอาคนมารุกอีก รุกอีกก็ เอาขุนกินขึ้นไปนะครับ เอาเม็ดมารุกอีกอืมกินขึ้นไปอีกนะครับ กินอย่างเดียวครับรอยเบี้ยลุกไม่กินครับไม่กินเดี๋ยวอับนะครับ จังหวะนี้อยู่ที่ตาอับนะครับโยกเบี้ยหงายมาอืม พลาดไม่ได้ครับพลาดเดี๋ยวอับนะครับ ก็จังหวะนี้ ไม่กินนะครับไม่กิน ขยับขุนมานะครับ ขยับขุนมาเฉยๆอืมเอาเรือมากดก็ได้ครับกดขุนตัวเองนี่ครับนะครับ เอาเบี้ยมาตำแหน่งนี้เอาขุนเอาเรือกินครับเอาเรือกินนะครับขุนต้องลงเท่านั้นครับลงแล้วเอาเรือลุกจนครับก็ขอขอบคุณนะครับ กินเข้าไป ลุกจนขอขอบคุณแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ